เกิดมาผมไม่เคยเห็นครับ เคยแต่ เคยแต่สะกดคำว่าแม่เป็นอย่างเดียว ใช่ หน้าตาก็ไม่เคยเห็น เสียงก็ไม่เคยได้ยิน เหมือนคน คนอื่นๆ ช่วงสมัยเรียนตอนประถม ช่วงนั้นเริ่มมีความคิดว่า เขามีกิจกรรมวันแม่ แล้วทำไมทุกคนเขามีแม่
อืม
ไปหาแต่เราไม่มีครับ มันก็เลยเริ่ม เริ่มมีความคิดตั้งแต่ตอนนั้นมา
แล้วเราไม่ถามย่าเหรอครับ
ถามครับ ถามช่วงเริ่มเข้ามัธยม
ถึงค่อยถามเหรอ
เริ่ม เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว เคย เคยถามแกอยู่ครับ
อ๋อ
แก
วัยเด็กเป็นยังไง วัยเด็กที่ไม่มีแม่เป็นยังไง ก่อนที่เราจะตั้งคำถามหรือใน ในใจ หรือว่ามันตั้งคำถามในใจไปแล้ว ชีวิตเราเป็นไง
มัน มันความรู้สึกมัน เหมือนมันขาดความอบอุ่นไปแล้ว
เหรอ
ใช่ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับ ทุกวันแม่เขาก็จะมีแม่มาหาที่โรงเรียน มีการให้พวงมาลัยแม่ ได้กราบแม่ ของผมก็ต้องแยกไปอีกส่วนหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันเป็นส่วนที่เราไม่มีแม่มาหา เขาก็ต้องคัดแยกเราออกจากที่ตรงนั้น
เหรอ
ใช่
แล้วเขาไป เขาให้เราไปอยู่ที่ไหนอะ
ก็ไปอยู่อีก อีก อีกมุมหนึ่งที่มันไม่ใช่กิจกรรมของเขา แต่มัน มันร่วมในกิจกรรมเดียวกันกับเขาแหละครับ
อ๋อ แต่เราก็เห็นแต่ว่าเรา
ใช่แต่เราก็เห็นพิธีกรรม ใช่ ก็อยู่ในเหตุการณ์อย่างที่เขามีกันทุกวันแม่ ช่วงนั้น
อือฮึ
ช่วงเรียนมา
ๆ แล้วชีวิตตอนเด็กเราเป็นยังไง
เป็น
อบอุ่นดีไหม อยู่กับคุณย่าคุณพ่อ อะไรอย่างเงี้ย
อบอุ่นครับ ก็พูดถึงความอบอุ่นมันก็ระดับหนึ่ง อย่างน้อยเราก็มีย่าที่คอยเลี้ยงดูเรา ผมก็รักแกเหมือน
อืม
เหมือนแม่คนหนึ่ง
ครับ
ก็มีแต่ย่าที่ว่าเป็นที่ปรึกษาคอยให้กำลังใจมาตลอด
อืม
ตั้งแต่เรียนมาจนกระทั่งโตมาถึงทุกวัน
มีย่าเป็นเหมือนแม่ แล้วก็มีพ่อ แล้วอะไรที่ทำให้มันรู้สึกขาดอะพี่
บางครั้งเราเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่าง มัน มันจะเข้ามาเองครับ มันรู้สึกท้อ เราเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ เราจะรู้สึกท้อในตรงนั้น แล้วความคิดที่ว่าเรามีปมด้อยอะ มันจะเกิดขึ้นมาของมันเองทุกครั้ง
อ๋อ
เวลาเราอยู่ตัวคนเดียวอะไรแบบนี้ ถ้าว่า ถ้ามันมีเรื่องอะไรในใจอะ มันก็จะแวบขึ้นมาในเรื่องของแม่
อืม
ซึ่งเราก็อยากจะเห็นเขา เราก็ไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม บางครั้งก็น้อยใจแม้กระทั่งรูป รูปก็ไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมา
แล้วเรา
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า